แม้กลิ่นหอมประหลาดจะยังคงอบอวลและสร้างความมึนงงเคลิบเคลิ้มแต่พวกเขาก็ยังคงฝืนเดินต่อไปอย่างระมัดระวังสภาพอากาศที่เย็นในเยือกและความเงียบงันที่กดดันยังคงอยู่สองอย่างนี้รวมกันสอร้างบรรยากาศที่น่าอึดอัดจนแทบจะระเบิดความรู้สึกเหมือนกำลังถูกสายตานับไม่ถ้วนจับจ้องอยู่ไม่เคยจางหายไปทุกการเคลื่อนไหวการหายใจหรือแม้แต่เสียงหัวใจเต้นของตัวเองดูเหมือนจะดังเกินจริงในความว่างเปล่าที่ไร้เสียงนี้ และในความเงียบงันที่บีบคั้นนั้นเองพวกเขาก็เริ่มได้ยิน เสียง มันไม่ใช่เสียงดังเสียงโครมครามหรือเสียงกรีดร้องแต่มันเป็นเสียงที่แผ่วเบาเบาเสียจนแทบแยกไม่ออกว่าจริงหรือหลอน แรกๆมันเหมือนเสียงลมที่พัดผ่านยอดไม้ไหวๆแต่พอลองเงี่ยหูฟังดีๆกลับไม่ใช่เสียงมันฟังดูไม่เหมือนเสียงลมปกติมันฟังดูมีชีวิต คล้ายเสียงใบไม้แห้งที่ถูกเหยียบย่ำเบาๆจากที่ไหนสักแห่งที่มองไม่เห็นคล้ายเสียงกิ่งไม้เล็กๆหักดังเปาะห่างออกไปไม่ไกลนักแต่เมื่อหันไปมองก็ไม่เห็นอะไร แล้วเสียงนั้นก็เริ่มเปลี่ยนไปคล้ายเสียงคนกระซิบ เป็นเสียงกระซิบที่แผ่วเบามากฟังไม่ได้สับว่าพูดอะไรเป็นเสียงที่ฟังดูไม่เป็นภาษาแต่ก็ทำให้รู้สึกเย็นวาบไปถึงสันหลังเสียงกระซิบนั้นไม่ได้ดังมาจากทิศทางใดทิศทางหนึ่งโดยเฉพาะแต่เหมือนดังมาจากรอบๆตัวพวกเขาจากเงามืดเบื้องหลังจากซอกหลืบของต้นไม้ใหญ่หรือแม้แต่จากเบื้องบนเสียงกระซิบนั้นวงเวียนอยู่รอบกายราวกับกำลังล้อเล่น สมชายเป็นคนแรกที่ชะงักฝีเท้าลงอีกครั้งเขายกมือขึ้นทำสัญลักษณ์ให้คนอื่นๆหยุดนิ่งดวงตาของเขากวาดมองไปรอบๆอย่างระแวดระวังพยายามจับทิศทางของเสียงได้ยินอะไรไหม เขาเอ่ยเสียงเบาหวิวกระซิบถามเพื่อนร่วมทาง ไอ้หนุ่มพยักหน้าอย่างรวดเร็วใบหน้ายิ่งซีดเผือดกว่าเดิมดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวสุดขีดเขาได้ยินเสียงกระซิบนั้นชัดเจนกว่าคนอื่น อาจจะด้วยความที่ประสาทสัมผัสของเขาไวต่อสิ่งลี้ลับมากว่าเสียงนั้น ทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังถูกรายล้อมเหมือนมีใครบางคนกำลังวงเวียนอยู่รอบตัวพวกเขาอย่างมองไม่เห็น ไอ้แดงแม้จะยังพยายามควบคุมสีหน้าให้ดูปกติแต่แววตาของเขาก็ฉายความไม่สบายใจออกมาอย่างชัดเจนเขาเงี่ยหูฟังพยายามแยกแยะเสียงในความเงียบงันนั้นกลิ่นหอมที่ยังคงอบอวลทำให้เขารู้สึกมึนงงอยู่แล้ว การได้ยินเสียงแปลกๆในตอนนี้ยิ่งเพิ่มความสับสนและหงุดหงิดให้กับเขาเสียงอะไรวะลมหรือเปล่า เขาพึมพำพยายามหาเหตุผลมาอธิบายแต่ในใจก็รู้ดีว่ามันไม่ใช่เสียงลมธรรมดา ตาจันผู้เฒ่ายืนนิ่งหลับตาลงชั่วขณะสูดดมกลิ่นและฟังเสียงในความเงียบนั้นอย่างตั้งใจสองมือของท่านกำของขลังแน่นขึ้นเสียงกระซิบแผ่วๆเหล่านี้ยืนยันสิ่งที่ท่านกลัวนี่ไม่ใช่ความเงียบงันที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแต่มันคืออาณาเขตที่ถูกควบคุมและเสียงกระซิบเหล่านั้นคือการคุกคามรูปแบบที่สองที่ตามมาจากกลิ่นท่านเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับไพรหรือผีป่าที่ใช้เสียงกระซิบในการล่อลวงเหยื่อ ไม่ใช่เสียงลมตาจันเอ่ยเสียงเรียบแต่หนักแน่นในความเงียบนั่นมันเสียงของพวกมัน พวกมันเริ่มแล้ว เริ่มใช้เสียงล่อลวงพวกเราแล้ว เสียงกระซิบแผ่วๆนั้นยังคงดังวงเวียนอยู่รอบกายพวกเขาบางครั้งก็ฟังดูเหมือนเสียงหัวเราะเบาๆที่น่าขนลุกบางครั้งก็เหมือนเสียงเรียกชื่อที่ยังฟังไม่ชัดเจนเสียงเหล่านั้นไม่ได้ดังขึ้นทันทีทันใดแต่ค่อยๆเพิ่มความถี่และความชัดเจนขึ้นทีละน้อยราวกับกำลังหยั่งเชิงหรือค่อยๆคืบคลานเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆความรู้สึกเหมือนถูกจับจ้องยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อรับรู้ว่าเสียงกระซิบเหล่านั้นคือสิ่งที่กำลังงอเฝ้าดูพวกเขาอยู่ผสมกับผลกระทบจากกลิ่นหอมที่ทำให้มึนงงและเคลิบเคลิ้มสถานการณ์ของพวกเขายิ่งเลวร้ายลงไปอีกการเดินทางในป่าที่เงียบงันแห่งนี้ไม่ได้น่ากลัวเพียงเพราะไม่มีเสียงแต่น่ากลัวเพราะเสียงที่ได้ยินนั้นคือเสียงของสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นกำลังกระซิบอยู่รอบกายพวกเขารอคอย ความเงียบงันในป่าชั้นในยังคงเป็นฉากหลังอันน่าสะพรึงกลัวแต่บัดนี้มันไม่ได้ว่างเปล่าอย่างสมบูรณ์อีกต่อไปเสียงกระซิบแผ่วเบาที่เคยได้ยินเมื่อครู่ไม่ได้แผ่วเบาอีกต่อไปแล้วมันค่อยๆดังขึ้นชัดเจนขึ้นและรุกรานเข้ามาในโสตประสาทของพวกเขามากขึ้นเรื่อยๆเสียงนั้นไม่ได้เหมือนเสียงลมอีกต่อไปแล้วแต่มันฟังดูคล้ายเสียงมนุษย์เสียงพูดแต่เป็นเสียงที่บิดเบี้ยวผิดรูปผิดธรรมชาติฟังดูเย็นเยียบและน่าขนลุกอย่างประหลาด และที่เลวร้ายกว่านั้นเสียงกระซิบเหล่านั้นเริ่มเรียกชื่อ สมชาย ทางนี้ ไอ้แดงมานี่สิ ตาจันอยู่ไหน ไอ้หนุ่มไม่ต้องกลัวมาหาข้า เสียงกระซิบเรียกชื่อดังมาจากทิศทางที่คาดเดาไม่ได้บางครั้งก็มาจากข้างหน้าเหมือนมีใครกำลังรออยู่บางครั้งก็มาจากด้านหลังเหมือนมีใครกำลังเดินตามหรือบางครั้งก็ดังมาจากรอบตัวพร้อมๆกันราวกับมีหลายสิ่ง กำลังกระซิบเรียกพวกเขาอยู่เสียงนั้นไม่ใช่เสียงดังตะโกนแต่มันกลับแทรกซึมเข้ามาในจิตใจสร้างความสับสนและหวาดกลัวได้อย่างลึกซึ้ง สมชายตัวเกร็งเมื่อได้ยินชื่อตัวเองถูกเรียกเสียงกระซิบนั้นฟังดูเหมือนเสียงผู้หญิงที่คุ้นเคยแผ่วๆทำให้เขารู้สึกใจหายว่าแม้จะรู้ว่ามันคือสิ่งล่อลวงแต่สัญชาตญาณก็เกือบจะทำให้เขาหันไปตามเสียงนั้นเขาพยายามตั้งสติสูดหายใจเข้าลึกๆแต่กลิ่นหอมประหลาดที่ยังคงอบอวลอยู่ก็ยิ่งทำให้รู้สึกมึนงงและยากที่จะมีสมาธิ ไอ้แดงได้ยินชื่อตัวเองถูกเรียกอย่างชัดเจนเสียงกระซิบนั้นฟังดูเหมือนเสียงคนที่รู้จักเรียกให้ไปหาน้ำเสียงแฝงความเย้ายวนหรือชักชวนบางอย่างดวงตาของเขาฉายแววสับสนอย่างหนักเขากวาดตามองไปรอบๆอย่างรวดเร็วพยายามหาที่มาของเสียงทั้งที่รู้ว่ามันไม่น่าจะมีใครอยู่ที่นั่นความมั่นใจที่เคยมีเริ่มสั่นคลอนอย่างรุนแรงเขาเกือบจะเผลอตอบรับหรือเดินตามเสียงนั้นไปแล้ว ไอ้หนุ่มซึ่งประสาทสัมผัสค่อนข้างไวต่อสิ่งลี้ลับได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อตัวเองชัดเจนกว่าใครเสียงนั้นฟังดูน่ากลัวราวกับมาจากปากของปีศาจมันทำให้เขาสั่นสะท้านไปทั้งตัวยิ่งกว่านั้นเสียงกระซิบนั้นยังพยายามล่อลวงโดยใช้สิ่งที่เขากลัวหรือสิ่งที่เขาต้องการอย่างสุดซึ้งเช่นกระซิบว่าทางนี้ปลอดภัยนะหรือกลับบ้านกันเถอะ เสียงกระซิบเหล่านั้นยิ่งเพิ่มความหวาดกลัวและสับสนให้กับเขาจนแทบจะควบคุมตัวเองไม่ได้ ตาจันกำของขลังแน่นขึ้นท่านรู้ดีว่านี่คือรูปแบบการล่อลวงขั้นต่อไปเมื่อทำให้เหยื่อสับสนด้วยกลิ่นและเสียงแผ่วๆแล้วพวกมันก็จะเริ่มเรียกชื่อเพื่อสร้างความคุ้นเคยหลอกๆและล่อลวงด้วยสิ่งที่เหยื่อต้องการหรือกลัวท่านพึมพำคาถาในลำคอเสียงเข้มขึ้นเพื่อพยายามปกป้องตัวเองและลูกหลานจากเสียงกระซิบชั่วร้ายเหล่านั้น เสียงกระซิบเหล่านั้นไม่ได้เรียกแค่ชื่อแต่ยังเริ่มให้ข้อมูลที่ล่อลวงโดยตรง ว่านาราตรีหลงไพรอยู่ทางนี้ ทางนี้ง่ายกว่าปลอดภัยกว่าไม่ต้องเหนื่อย มานี่สิจะได้รีบกลับบ้าน คำกระซิบเหล่านั้นตรงเป้าหมายพยายามใช้ความต้องการของพวกเขาหาว่านกลับบ้านอย่างปลอดภัยมาเป็นเหยื่อล่อมันดังมาจากทิศทางต่างๆทำให้สับสนว่าควรจะไปทางไหนบางครั้งเสียงกระซิบก็มาจากทิศทางที่พวกเขาเพิ่งเดินผ่านมาทำให้รู้สึกเหมือนกำลังถูกนำกลับไปยังจุดเดิมหรือถูกวนอยู่ในวงกตที่มองไม่เห็น ความรู้สึกเหมือนถูกรายล้อมถูกชักจูงและถูกเล่นงานทางจิตใจยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นกลิ่นหอมที่ทำให้มึนงงยังคงเป็นพื้นฐานที่ทำให้จิตใจพวกเขาอ่อนแอและเสียงกระซิบที่เรียกชื่อพร้อมคำล่อลวงก็คือการโจมตีที่พุ่งตรงมายังตัวตนของพวกเขาการเดินทางในป่าที่เงียบงันนี้ไม่ได้น่ากลัวแค่เพราะมองไม่เห็นสิ่งที่จะทำร้ายแต่ยังน่ากลัวเพราะสิ่งที่มองไม่เห็นนั้นรู้จักชื่อของพวกเขาและกำลังพยายามล่อลวงให้เดินเข้าไปในกับดัก ท่ามกลางความสลัวและเย็นเยียบของไพรที่รอคอยให้พวกเขาตัดสินใจผิดพลาดเพียงก้าวเดียว เสียงกระซิบเรียกชื่อยังคงดังวนเวียนอยู่รอบกายพวกเขาราวกับกลุ่มผึ้งขนาดมหึมากำลังบินกระซิบอยู่ใกล้ๆเสียงนั้นพยายามแทรกซึมเข้ามาในจิตใจชักจูงให้เดินไปในทิศทางที่ผิดล่อลวงด้วยคำหวานหรือปลุกเร้าความปรารถนาที่ซ่อนเร้นกลิ่นหอมประหลาดที่ทำให้มึนงงและเคลิบเคลิ้มยิ่งทำให้จิตใจพวกเขาอ่อนแอลงต้านทานการล่อลวงได้ยากลำบากขึ้นความหวาดกลัวเกาะกุมพวกเขาแน่นหนึบจนแทบจะก้าวขาไม่ออก ในสถานการณ์คับขันเช่นนี้ตาจันยังคงเป็นผู้เดียวที่พยายามตั้งสติและหาทางรับมือท่านทราบดีว่านี่ไม่ใช่เวลาที่จะตื่นตระหนกแต่เป็นเวลาที่จะต้องใช้ความรู้ที่สั่งสมมาตาจันค่อยๆล้วงมือเข้าไปในย่ามใบเล็กที่พกติดตัวก่อนจะหยิบเอาวัตถุชิ้นหนึ่งออกมาเป็นของขลังเก่าแก่ที่ห่อด้วยผ้าสีขาวขุ่นท่านกำของขลังนั้นไว้แน่นก่อนจะเริ่มพึมพำบทสวดคาถาโบราณในลำคอเสียงสวดนั้นฟังดูเคร่งขรึมและศักดิ์สิทธิ์แม้ลูกหลานทั้งสามจะไม่เข้าใจความหมายทั้งหมดแต่ก็สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากตาจัน ขณะที่ตาจันสวดคาถาและกำของขลังอยู่ปรากฏการณ์บางอย่างก็เกิดขึ้นชั่วขณะเสียงกระซิบที่ดังรบกวนเมื่อครู่ดูเหมือนจะแผ่วลงไปเล็กน้อยกลิ่นหอมที่เคยรุนแรง ก็เหมือนจะจางลงไปบ้างบรรยากาศที่เคยบีบคั้นดูเหมือนจะคลายตัวลงเล็กน้อยมันไม่ได้หายไปโดยสิ้นเชิงแต่เหมือนถูกผลักออกไปในระยะหนึ่งสร้างช่วงเวลาแห่งความหวังขึ้นมาเพียงชั่วครู่เป็นเครื่องยืนยันว่าสิ่งที่ตาจันทำนั้นได้ผลอย่างน้อยก็ในระดับหนึ่ง พวกเอ็งเข้ามาใกล้ๆข้าไว้ตาจันบอกเสียงเบาหลังจากหยุดสวดคาถาท่านยังคงกำของขลังแน่นและมองไปรอบๆด้วยความระแวดระวัง คาถานี้ช่วยได้ชั่วคราวแต่พวกมันยังอยู่ ท่านหันมามองลูกหลานทั้งสามด้วยสายตาที่จริงจังกว่าครั้งไหนๆจำคำข้าให้ดี สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ไม่ใช่แค่คาถาหรือของขลัง ท่านเน้นย้ำ คือ มารยาท ในป่านี้ห้ามพูดจาโอ้อวด ห้ามดูถูกดูหมิ่น ห้ามพูดเรื่องเหลวไหลหรือเรื่องไม่ดีเด็ดขาด ห้ามตอบรับเสียงเรียกชื่อไม่ว่าจะฟังดูเหมือนใครก็ตาม และห้ามเดินไปตามเสียงหรือกลิ่นที่ล่อลวงเด็ดขาด ถ้าทำผิดแม้แต่นิดเดียว พวกมันจะได้ช่องแล้วเราจะแย่ สมชายพยักหน้ารับอย่างเคร่งเครียดเขาเข้าใจดีถึงความสำคัญของคำเตือนนี้ และพยายามจดจำข้อห้ามต่างๆ ให้ขึ้นใจเขาหันไปมองไอ้แดงและไอ้หนุ่มเหมือนจะย้ำเตือนให้พวกเขาปฏิบัติตาม ไอ้หนุ่มพยักหน้าอย่างรวดเร็วสีหน้ายังคงหวาดกลัวแต่ก็พยายามควบคุมตัวเองเขาพยายามหายใจช้าๆเพื่อไม่ให้สูดกลิ่นหอมนั้นเข้าไปมากเกินไปและจ้องมองของขลังในมือตาจันด้วยความหวังเขาเชื่อฟังตาจันอย่างไม่มีข้อสงสัย แต่ไอ้แดงกลับแสดงท่าทีลังเลและหงุดหงิดเล็กน้อยแววตาของเขายังคงแฝงความไม่เชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติอยู่ลึกๆแม้เมื่อครู่จะตกใจสุดขีดกับการเรียกชื่อก็ตาม คาถาอะไรพวกนี้มันจะช่วยได้จริงเหรอตา เขาเอ่ยขึ้นเสียงเบาแต่ก็มีความสงสัยเจืออยู่แค่ได้ยินเสียงเรียกชื่อมันก็แค่เสียงหลอกๆหรือเปล่ากลิ่นนี่ก็อาจจะเป็นกลิ่นดอกไม้ป่าแปลกๆก็ได้ คำพูดของไอ้แดงเหมือนจุดประกายความขัดแย้งเล็กๆขึ้นมาในกลุ่มในสถานการณ์ที่ควรจะรวมใจกันสีหน้าของตาจันฉายแววผิดหวัง เอ็งยังจะไม่เชื่ออีกหรือไอ้แดงเอ็งไม่เห็นหรือไงว่าเมื่อกี้เสียงมันแผ่วลงไปหน้าเสียงท่านเริ่มมีโทสะเล็กน้อยนี่ไม่ใช่เวลามาลองดีนัก สมชายรีบเข้ามาห้ามทับพอแล้วไอ้แดงตาจันบอกให้ทำอะไรก็ทำเถอะหน้าไม่เสียหายอะไรหรอกเขากระซิบเสียงดุ สถานการณ์แบบนี้อย่าเพิ่งปากแข็งเลย ไอ้แดงมองหน้าสมชายก่อนจะถอนหายใจอย่างไม่สบอารมณ์นักแต่ก็ยอมสงบลงไม่พูดอะไรต่ออีกเพียงแต่กอดอกแน่นแสดงท่าทีต่อต้านอยู่ในทีการใช้การป้องกันตามความเชื่อโบราณได้สร้างความหวังเล็กๆแต่ในขณะเดียวกันความแตกต่างทางความเชื่อของไอ้แดงก็สร้างรอยร้าวเล็กๆขึ้นมาในกลุ่มเป็นรอยร้าวที่อาจขยายใหญ่ขึ้นได้ในภายภาคหน้าเมื่อการคุกคามของผีป่าทวีความรุนแรงขึ้นและพวกมันกำลังรอคอยจังหวะนั้นอยู่แล้ว ท่ามกลางความเงียบงันและกลิ่นหอมที่ยังคงอบอวลอยู่ในป่าแห่งนี้ แม้คาถาและของขลังของตาจันจะช่วยบรรเทาความรุนแรงของการคุกคามลงได้ชั่วครู่แต่ความเงียบงัน ที่น่าสะพรึงกลัวก็ยังคงปกคลุมป่าชั้นในเอาไว้อย่างไม่คลายกลิ่นหอมประหลาดที่ชวนให้มึนงงเคลิบเคลิ้มก็ยังคงอบอวลอยู่ในอากาศที่เย็นเยือกสร้างความอึดอัดและไม่สบายตัวให้กับพวกเขาอย่างต่อเนื่องไอ้แดงยังคงแสดงท่าทีไม่เชื่อในอำนาจของสิ่งลี้ลับอย่างเต็มที่แต่ความหวาดกลัวที่ฉายชัดในดวงตาและท่าทีที่ระมัดระวังตัวมากขึ้นของเขานั้นขัดแย้งกับคำพูดอย่างสิ้นเชิงสมชายและไอ้หนุ่มยังคงเดินเกาะกลุ่มอยู่ใกล้ตาจัน พยายามปฏิบัติตามคำเตือนเรื่องข้อห้ามต่างๆอย่างเคร่งครัดที่สุด การเดินทางต่อไปในป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความระแวดระวังทุกประสาทสัมผัสถูกเปิดใช้งานเต็มที่เพื่อรับมือกับสิ่งที่มองไม่เห็นเสียงกระซิบแผ่วๆที่เคยได้ยินเริ่มกลับมาอีกครั้งแม้จะไม่ดังเท่าเดิมแต่ก็ยังคงดังวงเวียนอยู่รอบกายพวกเขาเรียกชื่อบ้างพึมพำอะไรที่ฟังไม่ได้สับบ้างมันไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่รักษาระยะห่างเอาไว้ชั่วราวเหมือนสัตว์ร้ายที่กำลังหยั่งเชิงเหยื่อก่อนจะเข้าโจมตีอีกครั้ง และแล้วการคุกคามรูปแบบใหม่ที่เข้ามาทางสายตาก็เริ่มต้นขึ้น ขณะที่พวกเขากำลังเดินผ่านดงต้นไม้ใหญ่ที่ขึ้นเบียดเสียดกันจนแสงแทบส่องไม่ถึงสายตาของพวกเขาก็พลันเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติต้นไม้รอบตัวดูเหมือนจะเปลี่ยนแปลงไป ลำต้นของต้นไม้บางต้นดูเหมือนจะบิดเบี้ยวผิดรูปไม่ใช่รูปร่างของต้นไม้ตามธรรมชาติแต่มันดูเหมือนลำตัวของสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ที่กำลังยืนนิ่งดวงตาที่มองไม่เห็นอยู่ราวกับกำลังจ้องมองมาตามรอยแตกของเปลือกไม้กิ่งก้านของมันดูเหมือนแขนขาที่บิดงอยื่นออกมาจากลำต้นอย่างน่าขนลุกบางครั้งใบไม้ที่ห้อยระยางลงมาก็ดูเหมือนเส้นผมที่ยาวรุงรังปกคลุมใบหน้า ไม่ใช่แค่ต้นไม้ใหญ่เท่านั้นพุ่มไม้เตี้ยๆตามพื้นก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนรูปร่างไปเป็นกองอะไรบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัวรากไม้ที่โผล่พ้นพื้นดินขึ้นมาดูเหมือนจะขยับได้เล็กน้อยคล้ายกับเส้นเลือดขนาดใหญ่หรือนิ้วมือที่กำลังยื่นออกมาจากพื้นดินอย่างเชื่องช้าเถาวัลย์ที่พันรอบลำต้นก็ดูเหมือนงูยักษ์ย้ายที่กำลังเลื้อยพันรัดแน่นจนต้นไม้บิดเบี้ยวหรือบางครั้งก็ดูเหมือนเส้นเอ็นขนาดใหญ่ที่ขึงตึงอยู่กลางอากาศ สภาพแวดล้อมรอบตัวเริ่มบิดเบี้ยวไปหมดทางเดินที่ควรจะคุ้นเคยดูแปลกตาไปอย่างสิ้นเชิงบางช่วงดูเหมือนจะแคบลงจนเกือบจะมองไม่เห็นทางเดินข้างหน้าบางช่วงก็ดูเหมือนจะวกวนไปมาอย่างไร้ทิศทางทั้งที่ความจริงแล้วพวกเขาก็ยังเดินอยู่บนเส้นทางเดิมที่พอจะจำได้ ไอ้หนุ่มเป็นคนแรกที่แสดงอาการชัดเจนเขาหยุดชะงักใบหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัวดวงตาเบิกกว้างมองไปยังต้นไม้ใหญ่ข้างหน้าด้วยความตื่นตระหนก ตาดูนั่นสิเสียงของเขาติดติดขัดขัดสั่นเครือจนแทบฟังไม่เป็นคำสมชายหันไปตามสายตาของไอ้หนุ่มเขาก็ต้องตกใจไม่แพ้กันภาพที่เห็นทำให้หัวใจของเขาหล่นวูบต้นไม้ใหญ่ ตรงหน้าดูเหมือนกำลังบิดเบี้ยวผิดรูปร่างคล้ายยักษ์ร้ายที่กำลังยืนค้ำฟ้าอยู่ใบหน้าของมันดูน่าเกลียดน่ากลัวราวกับแกะสลักมาจากความฝันร้ายที่สุดของมนุษย์ ไอ้แดงมองไปยังทิศทางเดียวกันสีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความงงงันและความไม่เชื่อเขาพยายามจ้องมองภาพนั้นอย่างพิจารณาพยายามหาเหตุผลมาอธิบาย อะไรของพวกมึงวัดก็แค่ต้นไม้ใหญ่ แสงมันหลอกตาเฉยๆหรือเปล่าเขาพยายามพูดเสียงแข็ง แต่แววตาของเขาแสดงให้เห็นว่าเขาก็รู้สึกไม่สบายใจกับภาพที่เห็นเช่นกัน ตาจันมองไปยังภาพหลอนนั้นด้วยสายตาที่เคร่งขรึมและเต็มไปด้วยความรู้ท่านรู้ดีว่านี่คือการคุกคามรูปแบบใหม่ที่ผีป่าใช้นั่นคือการสร้างภาพลวงตาเพื่อทำลายขวัญและทำให้เสียสตินี่คือสิ่งที่ข้าเตือนพวกมันเริ่มสร้างภาพหลอนแล้วท่านกล่าวเสียงเรียบแต่ทุกคำหนักแน่นและน่ากลัวอย่าเชื่อสิ่งที่ตาเห็นทั้งหมดมันหลอกเรา แม้จะได้รับคำเตือนแต่การได้เห็นภาพที่น่าสะพรึงกลัวปรากฏขึ้นตรงหน้าอย่างชัดเจนก็สร้างความตกใจให้กับพวกเขาอย่างรุนแรงมันไม่ได้เป็นแค่ภาพหลอนในความคิดแต่เป็นภาพที่ปรากฏต่อสายตาจริงๆผสมกับกลิ่นหอมที่ยังคงรบกวนประสาทสัมผัสและเสียงกระซิบที่ยังดังแว่วๆอยู่รอบกายความรู้สึกหวาดกลัวสับสนและไม่แน่ใจในสิ่งที่ตาเห็นเข้ามารุมเร้าจิตใจ พวกเขายังคงต้องก้าวเดินต่อไปท่ามกลางป่าที่บัดนี้ไม่ได้ดูเหมือนป่าอีกต่อไปแต่มันกลับกลายเป็นดินแดนแห่งความหลอนที่ถูกบิดเบี้ยวโดยอำนาจของสิ่งลี้ลับทุกอย่างก้าวเต็มไปด้วยความหวาดระแวงไม่แน่ใจว่าภาพตรงหน้าคือความจริงหรือภาพลวงตาภาพน่ากลัวของต้นไม้และสภาพแวดล้อมที่ผิดธรรมชาติกำลังบั่นทอนขวัญและกำลังใจของพวกเขาอย่างช้าๆและนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการคุกคามทางสายตาเท่านั้น แม้ภาพหลอนของต้นไม้และสภาพแวดล้อมที่บิดเบี้ยวจะสร้างความตกใจและสับสนอย่างรุนแรงแต่พวกเขาก็ยังคงพยายามฝืนก้าวเดินต่อไปภายใต้การนำทางของตาจันที่ยังคงพยายามรักษาความมุ่งมั่นเอาไว้ความเงียบงันที่น่าสะพรึงกลัวยังคงปกคลุมไปทั่วบริเวณกดดันและบีบคั้นทุกอณูของอากาศที่หายใจเข้าไปทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความหวาดระแวงไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ตาเห็นตรงหน้าคือความจริงหรือภาพลวงตา และในขณะที่จิตใจยังคงสับสนกับภาพที่บิดเบี้ยวกลิ่นหอมประหลาดที่เคยได้กลิ่นเมื่อครู่ก็พลันรุนแรงขึ้นอย่างกระทันหัน มันไม่ได้อบอวลอยู่รอบกายอีกต่อไปแต่มันเหมือนพุ่งตรงเข้ามาโจมตีจมูกอย่างจังเป็นความหอมที่หวานเยิ้มจนรู้สึกเลี่ยนคล้ายกลิ่นน้ำหอมราคาถูกที่ฉีดจนมากเกินไปแต่ลึกๆแล้วมันยังคงแฝงไว้ด้วยกลิ่นดินเย็นๆและกลิ่นอะไรบางอย่างที่เน่าเฟะชวนให้รู้สึกคลื่นไส้อย่างรุนแรง ผลกระทบของกลิ่นนี้ปรากฏชัดเจนขึ้นอย่างรวดเร็วพวกเขาทั้งสี่รู้สึกวิงเวียนศีรษะอย่างรุนแรงเหมือนกำลังยืนอยู่บนเรือที่โคลงเคลงอย่างหนักคลื่นไส้จนอยากจะอาเจียนความรู้สึกเคลิบเคลิ้มง่วงซึมที่เคยมีในตอนแรกบัดนี้แปรเปลี่ยนเป็นความรู้สึกมึนงงและสับสนอย่างหนักทำให้ยากที่จะประคองตัวเองให้ยืนได้อย่างมั่นคงหรือคิดอะไรได้อย่างเป็นระบบ ไอ้แดงก้มหน้าลงใช้มือข้างหนึ่งกุมขมับแน่นใบหน้าซีดเผือดกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดเขารู้สึกเหมือนสมองกำลังถูกบีบอัดคลื่นไส้จนแทบจะพุ่งออกมาอึกอะไรวะเนี่ยกลิ่นบ้าอะไรวะจะอ้วกเสียงของเขาขาดห้วงแสดงถึงความทรมาน สมชายเองก็มีอาการไม่ต่างกันเขารู้สึกวิงเวียนจนต้องใช้มือยันลำต้นไม้ไว้เพื่อไม่ให้ล้มตัวเริ่มสั่นเล็กน้อยกลิ่นมันแรงขึ้นมากหายใจไม่ออก เขากระซิบเสียงแผ่วพยายามสูดอากาศบริสุทธิ์แต่ก็มีแต่กลิ่นนั้นที่เข้าปอด ไอ้หนุ่มอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ที่สุดเขาโคลงเคลงไปมาเหมือนจะหมดสติดวงตาปิดลงแน่นใบหน้าเขียวคล้ำจากอาการคลื่นไส้เขาเหมือนกำลังจะทรุดลงไปกองกับพื้นหากสมชายไม่รีบเข้าไปพยุงเอาไว้ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มมีสติไว้ สมชายเขย่าแขนไอ้หนุ่มเบาๆพยายามเรียกสติ ตาจันเองก็ได้รับผลกระทบจากกลิ่นนั้นเช่นกันท่านรู้สึกมึนงงและคลื่นไส้เล็กน้อยแต่ด้วยจิตใจที่แข็งแกร่งกว่าทำให้ท่านยังคงประคองตัวเองไว้ได้ท่านรู้ดีว่านี่คือการโจมตีทางเคมีหรือพลังงานโดยตรงของผีป่าผ่านทางกลิ่นที่เชื่อมโยงกับว่านราตรีหลงไพรหรือเป็นพลังงานของตัวมันเอง และในขณะที่ร่างกายกำลังอ่อนแอจากกลิ่นที่รุนแรงเสียงกระซิบที่เคยได้ยินก็พลันดังขึ้นกว่าเดิมอย่างน่ากลัว มันไม่ได้เป็นเพียงเสียงกระซิบแผ่วๆอีกต่อไปแต่มันดังขึ้นจนเกือบจะเท่าเสียงพูดปกติและมีจำนวนมากขึ้น ดังมาจากรอบทิศทางอย่างพร้อมเพรียงทำให้รู้สึกเหมือนกำลังถูกรายล้อมด้วยสิ่งมีชีวิตจำนวนมากที่มองไม่เห็นเสียงกระซิบเหล่านั้นไม่ใช่แค่เรียกชื่ออีกแล้วแต่มันเริ่มพูดเป็นประโยคเป็นคำล่อลวงที่ชัดเจนยิ่งขึ้นและที่น่าขนลุกที่สุดบางครั้งมันก็ฟังดูเหมือนเสียงคนที่พวกเขารู้จัก เสียงกระซิบที่ฟังดูเหมือนเสียงแม่ที่จากไปเรียกชื่อลูกชายอย่างอ่อนโยน เสียงกระซิบที่เหมือนเสียงคนรักในหมู่บ้านเรียกให้กลับบ้านหา เสียงกระซิบที่เหมือนเสียงไอ้แดง เรียกให้สมชายไปช่วยทั้งที่ไอ้แดงก็อยู่ตรงนั้น เสียงเหล่านี้แทรกแซงเข้ามาในโสตประสาทที่กำลังสับสนมึนงงด้วยกลิ่น ทำให้ยากที่จะแยกแยะว่าเสียงไหนจริงเสียงไหนหลอนความรู้สึกไม่สบายตัวจากกลิ่นผสมกับเสียงที่น่าขนลุกและภาพหลอนที่ยังคงปรากฏอยู่สร้างความสับสนทางจิตใจอย่างถึงที่สุด ไอ้แดงเงยหน้าขึ้นจากอาการคลื่นไส้ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจสุดขีดเมื่อได้ยินเสียงกระซิบที่ฟังดูเหมือนเสียงแม่ของเขาเองเรียกชื่อแม่เขาเผลออุทานเสียงเบาพยายามหันไปหาที่มาของเสียงแต่ก็ไม่เห็นใครมีเพียงต้นไม้ที่ดูน่ากลัวในความสลัว ไอ้หนุ่มซึ่งกำลังถูกพยุงอยู่ยิ่งตัวสั่นเท้าหนักขึ้นเมื่อได้ยินเสียงกระซิบที่ฟังดูเหมือนเสียงคนรักเรียกให้กลับบ้านเสียงนั้นฟังดูอ่อนหวานและออดอ้อนจนแทบจะทำให้เขาละทิ้งทุกอย่างแล้วเดินไปตามเสียงนั้น ตาจันและสมชายเองก็ต้องต่อสู้กับการคุกคามทางเสียงนี้เสียงกระซิบพยายามใช้จุดอ่อนในใจของพวกเขาความกังวลถึงคนที่รักความหวังที่จะกลับบ้านอย่างปลอดภัยเสียงเหล่านั้นพยายามชักจูงให้พวกเขาเดินออกนอกเส้นทางหรือทำในสิ่งที่ผิดพลาด การคุกคามด้วยกลิ่นและเสียงที่รุนแรงขึ้นนี้กำลังบั่นทอนกำลังกายและกำลังใจของพวกเขาอย่างหนัก ทำให้ยากที่จะใช้สติ ในการตัดสินใจภาพหลอนของป่าที่ยังคงอยู่ยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีกพอวกเขากำลังถูกโจมตีจากทุกประสาทสัมผัสพร้อมๆกันและนี่คือจุดเริ่มต้นของความน่ากลัวทางจิตวิทยาที่แท้จริงที่กำลังจะทำลายความสัมพันธ์ในกลุ่มของพวกเขา ร่างกายที่อ่อนแอจากกลิ่นหอมน่าเวียนหัวและจิตใจที่สับสน จากการได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อ และคำล่อลวงที่เลียนแบบเสียงคนที่รู้จักทำให้พวกเขาทั้งสี่อยู่ในสภาพที่ย่ำแย่เต็มทีการก้าวเดินแต่ละก้าวเต็มไปด้วยความยากลำบากท่ามกลางป่าที่ภาพหลอนของต้นไม้และสภาพแวดล้อมยังคงปรากฏอยู่ไม่หยุดหย่อนบิดเบี้ยวผิดรูปหน้าขนลุกสลับไปมากับภาพป่าปกติที่แทบจะแยกแยะไม่ได้ว่าอันไหนคือความจริง ความหวาดกลัวความสับสนและความไม่สบายตัวเข้าเกาะกลุ่มพวกเขาแน่นหนึบ และในขณะที่พวกเขากำลังพยายามต่อสู้กับภัยคุกคามจากภายนอกอยู่นั้นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดสิ่งที่โจมตีพวกเขาได้อย่างเจ็บปวดที่สุดก็เริ่มต้นขึ้น ภาพหลอนเหล่านั้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่ต้นไม้หรือสภาพแวดล้อมอีกต่อไป มันเริ่มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเพื่อนร่วมทางในเสี้ยววินาทีหนึ่งขณะที่สมชายกำลังหันไปมองไอ้แดงที่เดินอยู่ข้างๆเพื่อสอบถามว่าไหวไหมภาพที่ปรากฏตรงหน้าทำให้เขาถึงกับแข็งค้างไปทั้งตัวใบหน้าของไอ้แดงที่เคยคุ้นเคย พลันบิดเบี้ยวผิดรูปอย่างน่าสะพรึงกลัวผิวหนังดูซีดเซียวและเหี่ยวย่นราวกับศพที่ถูกทิ้งร้างดวงตาที่เคยมีแววมั่นใจบัดนี้กลายเป็นดวงตาที่ว่างเปล่าสีขาวขุ่นและแวววาวอย่างน่ากลัวเหมือนดวงตาของปลาที่ตายแล้วปากของไอ้แดงยิ้มกว้างผิดปกติเผยให้เห็นฟันแหลมคมสีดำนับซี่ไม่ถ้วนที่งอกออกมาจากเหงือกสมชายเห็นภาพนั้นเพียงแวบเดียวก่อนที่ภาพจะกลับคืนสู่ใบหน้าปกติของไอ้แดงแต่ความตกใจและหน้าขนลุกนั้นยังคงฝังแน่นอยู่ในสมองของเขา ไอ้แดงเองก็ไม่ได้รอดพ้นจากภาพหลอนนี้ในเวลาเดียวกันหรืออาจจะก่อนหน้านั้นเล็กน้อยขณะที่เขากำลังรู้สึกหงุดหงิดกับอาการคลื่นไส้และเสียงกระซิบที่รบกวนประสาทเขาก็พลันมองเห็นตาจันที่เดินนำอยู่ข้างหน้าเปลี่ยนไปร่างกายของตาจันดูผอมซูบลงอย่างรวดเร็วเสื้อผ้าขาดวิ่นเผยให้เห็นกระดูกที่ปูดโปนออกมาจากผิวหนังที่แห้งเหี่ยวใบหน้าของตาจันกลายเป็นใบหน้าของคนแก่ที่แก่ชราจนผิดมนุษย์ดวงตาจมลึกเข้าไปในเบ้าส่งแววอาฆาตแค้นออกมาอย่างรุนแรงมือที่เคยถือมีดขอกลับกลายเป็นเล็บยาวแหลมคมสีดำทะมึนไอ้แดงเห็นณภาพนั้นแล้วรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้นเขากรีดร้องออกมาเบาๆในลำคอแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาได้ ไอ้หนุ่มซึ่งกำลังถูกสมชายประคองอยู่ก็ต้องเผชิญหน้ากับภาพหลอนที่น่ากลัวที่สุดสำหรับเขาเขาเงยหน้าขึ้นมองสมชายผู้เป็นที่พึ่งแต่สิ่งที่เห็นคือร่างของสมชายที่พองบวมจนผิดรูปผิวหนังสีเขียวคล้ำปกคลุมด้วยเมือกและตุ่มหนองหน้าขยะแขยงดวงตาข้างหนึ่งปิดสนิทส่วนอีกข้างเปิดกว้างเผยให้เห็นลูกตาที่ลอยไปมาในเบ้าใบหน้าของสมชายในภาพหลอนนั้นยิ้มเยาะอย่างชั่วร้ายและมีกลิ่นเน่าเหม็นคละคลุ้งออกมาจากร่างนั้นไอ้หนุ่มเห็นภาพนั้นแล้ว ก็หมดสิ้นเรี่ยวแรงที่เหลืออยู่กรีดร้องเสียงดังลั่นออกมาอย่างบ้าคลั่งจนสมชายต้อง พยายามปลอบและทำให้เขาสงบลง ภาพหลอนของเพื่อนร่วมทางปรากฏขึ้นเพียงชั่วครู่สลับไปมากับใบหน้าปกติของพวกเขาทำให้ยากที่จะแยกแยะว่าอันไหนจริงอันไหนหลอนแต่ผลกระทบของมันร้ายแรงยิ่งกว่าภาพหลอนของต้นไม้หลายเท่า การได้เห็นคนที่ไว้ใจที่สุดคนที่เคยทำงานร่วมกันมาอย่างใกล้ชิดกลายเป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่ากลัวที่สุดมันทำลายความรู้สึกปลอดภัยและความไว้เนื้อเชื่อใจที่มีต่อกันจนหมดสิ้น ตาเมื่อกี้ ผมเห็น ไอ้แดงพูดเสียงตะกุกตะกักพยายามอธิบายสิ่งที่เห็นแต่ก็ไม่รู้จะอธิบายอย่างไรให้คนอื่นเข้าใจ ฉันก็เห็นไอ้แดงมันสมชายพูดสวนขึ้นมาสีหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสับสนเห็นมันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้น่ากลัวมาก ไอ้หนุ่มตัวสั่นไม่หยุดน้ำตาไหลพรากผมเห็นพี่สมชายเห็นพี่เป็นเขาพูดไม่ออกได้แต่ร้องไห้อย่างหวาดกลัว ความหวาดระแวงเกิดขึ้นในกลุ่มอย่างรวดเร็วพวกเขามองหน้ากันเองด้วยความหวาดกลัวไม่แน่ใจว่าเพื่อนที่ยืนอยู่ตรงหน้าคือคนเดิมจริงหรือเปล่าหรือกำลังถูกสิ่งลี้ลับเข้าสิงการได้เห็นภาพเพื่อนกลายเป็นสัตว์ประหลาดสร้างความร้าวฉานในจิตใจที่ยากจะเยียวยาผีป่าไม่ได้โจมตีแค่ร่างกายหรือจิตใจส่วนบุคคลแต่มันกำลังทำลายความสัมพันธ์ซึ่งเป็นจุดแข็งที่สุดของกลุ่มอย่างเลือดเย็นและนี่คือจุดเริ่มต้นของการแตกแยกที่จะทำให้พวกมันจัดการเหยื่อได้ง่ายขึ้น